วิธีดูโปรไฟล์ Thaicupid บนมือถือนะคะ โอ๊ตไม่ได้ใช้แอปนะคะ โอ๊ตเข้าเว็บนะคะ น่าจะเหมือนกับแอปแหละ ดูแล้วก็ทำตามนะคะ
คลิกที่โปรไฟล์วิวข้างล่าง ข้างบนนี้นะคะจะมีคนที่มาดูเรากับคนที่เราดูนะคะ เราจะดูโปรไฟล์เขาคลิกที่ชื่อข้างล่าง ข้อมูลเขาก็จะขึ้นมานะคะ ถ้าเขาเขียนไว้นะ แล้วก็มีให้ชอบให้ส่งข้อความส่งของขวัญ หรือ report หรือบล็อกนะคะ ซ้ายมือนี่ก็มี Home ข้อความ กิจกรรม Activity โปรไฟล์เรา สามจุดขวามือนะคะ เป็นข้อมูลที่เราใส่เอาไว้นะคะว่าเราต้องการหาผู้ชายลักษณะยังไง จะเปลี่ยนก็มาเปลี่ยนในนี้แหละ แล้วก็กด Submit ถ้าไม่เปลี่ยนก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ถ้าเขาใส่หลายรูปสไลด์ไปเนี่ย ก็จะดูรูปได้ ตรงมุมขวามือจะมีบอกว่ามีกี่รูปนะคะ คนนี้มี2รูป คนนี้มีรูปเดียว คนที่ไอคอนสีเทาเนี่ย เขาไม่ได้จ่ายเงิน เราไม่ต้องไปคุยกับเขานะคะ เราเองก็ไม่จ่ายเงิน เราเปิดข้อความอ่านไม่ได้นะคะ คนที่จ่ายเงินโอ๊ตแนะนำให้คุยกับคนที่จ่ายเงินเหมือนกันนะคะ คนที่ไม่ลงทุนแล้วมาคุยกับเรา เราไม่โอเคนะคะ <laughs> เราเป็นผู้หญิงที่ต้องให้ผู้ชายมาเสนอตัวสิ <laughs>